ค่ะวันนี้นะคะทำคลิปอันนี้กันหน่อยค่ะใบนี้นะคะเป็นใบสีชมพูค่ะกระเป๋าหนังจระเข้แท้ตั้งใจว่าจะเอาใบนี้ไปใช้เองสีชมพูน่ารักมากๆเลยนะคะก่อนใช้ก็จะมารีวิวให้หน่อยนะคะใบนี้เป็นใบที่หยกขายเองนะคะเป็นไงคะหนังท้องสวยไหมคะฝั่งนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะเป็นกระเป๋าทรงแข็งนิดนึงนะคะสี่เหลี่ยมแต่บอกเลยว่าใช้งานดีมากนะคะเคยใช้แล้วนะคะสีอื่นนะคะก็เลยเอามาใช้อีกรอบหนึ่งค่ะนี่เห็นไหมคะดูด้านในกันค่ะสามารถถือได้ด้วยนี่ด้านในนะคะข้างนอกนะเป็นสีชมพูนะข้างในเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะตั้งใจว่าใบนี้เอามาใช้เองนี่มีช่องตรงนี้นะคะแล้วก็ช่องตรงนี้ด้วยนะคะรุ่นนี้ที่หยกทำมานะคะด้านในเนี่ยซับหนังวัวทั้งหมดนะคะดูซิปกันค่ะอ่าซิปข้างในก็เป็นหนังวัวนะคะอะไหล่ใบนี้เป็นสีทองค่ะแถมนะคะมีซิปฝั่งนี้ด้วยนี่อ่าดูกันค่ะนี่ข้างในเป็นแบบนี้นะคะใบนี้ตั้งใจจะเอามาใช้เองก็เลยมารีวิวนะคะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะคะสนใจสีอื่นนะคะก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะมีหลากหลายสีมากเลยนะคะสีดำสีน้ำตาลนะคะเดี๋ยวจะลงรีวิวให้ดูในคลิปหน้านะคะบอกเลยว่ามันถือสวยมากนี่ถือแบบนี้ได้เลยนี่หยกนั่งอยู่เลยไม่ได้สะพายเนาะถ้าเกิดสมมุติสะพายนะ อ่ะวันนี้ใส่สีชมพูด้วยอ่ะดูสิคะสวยนะบอกเลย ก็เดี๋ยวจะมารีวิวใบนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะแต่วันนี้ดูสิ่งที่กำลังจะเอาไปใช้ก่อนใบนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาไปใช้ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปถ้าสมมุติชอบนะคะแล้วอยากสนใจสั่งซื้อก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะฝากแชร์คลิปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ